ไหนไหนลองเทียบกันดิ
นี่ไง
เอ้ย เหมือนกันเลย
ใช่ขึ้นลำนี้ลำใหญ่
เหมือนกันเลยแอร์เอเชีย
ใช่ อืมใช่
อืม
เว
ลำนี้ลำนี้
เว เวลามันแดดร้อนเราก็เอาอันนี้ลงได้เนี่ย
อ่าใช่นั่นอยู่บนเครื่อง
อ๋อ
นี่ลำนี้ที่หนูขึ้นไปคือดีๆ
ลำนี้
อืม
หนูโชว์ดิลำนี้ขึ้นไปที่ลำพูนใช่ไหมลูก
ใช่ลำนี้แหละ
อืมมันมีขาอยู่ไม่รู้ขาหายไปไหนพี่อาร์มเล่น
อืม
อืม
หนูขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมลูกสบายไหมอะ
สบาย
หนูกลัวไหมขึ้นเครื่องบินอะ
ไม่กลัว
ทำไมลูก
ไม่ไม่ปวดหูเหรอปวดหูไหมน้องบ่นปวดหูไหม
ไม่เห็นบ่นเลยถามดิว่าขึ้นแล้วไปทำไงหนูขึ้นเครื่องแล้วหนูเป็นไง
หลับ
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 ปลุกลงอ่ะ
โอ้โห
พอถึงแล้วปลุกลงขึ้นแค่สี่สิบกว่านาทีเอง
อืม
สี่สิบห้านาทีห้าสิบนาที
อือหือ
น้องข้าวขึ้นปุ๊บหลับเลย ทั้งขาไปขากลับ
เออไม่เหมือนเลยไหมมัน
เหมือนเป๊ะเลยไหมอะ
มันก็เหมือนเลย นี่ไง
อืมอืมเหมือนเป๊ะเลย
อืมเหมือนเลยเป๊ะเลย
เหมือนเป๊ะเลย แต่อันนี้อยู่ข้างในไม่เหมือน
วันนี้เรานั่งในเครื่องไงนี่เรานั่งในเครื่อง
ไม่เหมือน ไม่ไอ
อันนี้ยังไม่ได้
อันนี้บรรยากาศข้างในเนาะอืม
ใช่บรรยากาศข้างใน
อันนี้มัน อันนี้มันยังกัดข้างนอกเนี่ย
ส่งของ
มันกล่องของ เดี๋ยวแป๊บนึงเออไม่ใช่เคอรี่นะรอบเนี้ย เป็น เป็น
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์อะ
อืม
ของใครคะ
ของหนูเลยค่ะน้อง
ของหนูละค่ะ
ของหนู ปากกาวันอีกแล้ว
น้องข้าวหอม
ภากาวันอีกแล้ว
น้องข้าวหอม
ไหนดูดิ
ของใครคะ
ใช่ไม่ใช่ของหนูไหมลูก
ของจากน้องข้าวหอมเด็กหญิงภากาวันบ้านหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดทับหนึ่งเก้าเฮ้ย อะไรเนาะ
ใครส่งมาให้ล่ะคะลูก
ไม่รู้อะอ่ะเอาแต่อันเนี้ยแกะได้ถ้าไม่ใช่ของแม่เมย์อะผู้ส่งอะไรอะแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย
ไม่อ่านไม่ออกแม่ไม่ได้ใส่แว่นนะแม่ใส่แว่นก่อน
อ๋อ เร็วนิวโกเร็วโอ้ย
เกลียดทางไหนนี้ระวังมือ
โอ้ย
อะไรเนาะ
อืม
อะไร โอ้ยกระเป๋าหนูมาแล้วนี่ไงกระเป๋ามาแล้ว
กระเป๋า กระเป๋าอะไร
กระเป๋า FC ป้าต่ายทำให้
โอ้
นี่ไง
นี่ไง
มันจะเป็นรูปน้องข้าวหอม
นี่ไง
มีมีมีลายไหนมั่งเนี่ย
อื ม
มีลายเดียวเหรอ
กระเป๋าผ้า
มีลายเดียวเหรอ
กระเป๋าผ้าใช่ แล้วก็มีเสื้อผ้าด้วย
มีลายเดียวเหรอ
ลายเดียวลูก
โอ้
มีลายเดียวลายพี่ลิซ่าเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
มีอะไรอีกอะ
เสื้อ
โอ้โหมีอะไรเนี่ยตกใจหมด
อือหือ
อุ้ย
เลย โอ้โหมีชุดด้วย
โอ้โหชุดนอนน่ารักมากเลยน้องข้าว
โอ้ ชุดนอน
นอน
อือหือ
อือหือ ชุดนอนเป็นหมีด้วย
ชุดนอนเป็นห
น่ารักมากเลย
หน้าตาเหมือนหมีนั่นเลยอ่ะ
อันนี้ใครส่งมาให้คะ
ป้าต่าย
อ่าป้าต่ายป้าต่ายขอบคุณป้าต่ายเนี่ยหันมาทาง
ใช่ค่ะป้าต่าย ขอบคุณป้าต่า
ขอบ
กล้องขอบ
ยก่อน
ขอบคุณป้าต่ายนะคะ แล้วก็ส่งกระเป๋าให้หนู แล้วก็ส่งชุดนอนมาให้หนู
เออขอบคุณ
โอ้โหมีอันนี้ด้วยนี่ มีที่ทำเล็บด้วยเหรอใช่ป่ะ ใช่ไหมคะถ้าที่ที่ทำเล็บไหมเนี่ยใช่ไหมน่าจะใช่
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ๊ย
โอ้ยขอบคุณก่อนอวยพรป้าต่ายก่อน
น้องใจยังไงอะ
ตัวพอดีๆนะพูด
ขอบคุณ ป้าต่ายนะ
ดีๆทำดีๆ
อ่าไปดี
คะ
ลงมือที่สวย
ขอให้ป้าต่ายมีสุขภาพแข็งแรงรวยๆมีเงินมีทองเยอะๆ มีกิจการรุ่งเรืองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง สาธุ
ถู
อนุโมทามิ
ๆสาธุค่ะ
ไหนอะ
เป็นที่ทำเล็บแน่เลย
ไหนดูดิ
ใช่เป็นที่ตู้ทำเล็บ กระเป๋าแม่จะส่งให้ FC เขา
กดไลค์รัวๆเลยนะคะ
อ๋อ กดไลค์ให้ใครล่ะคะ
ให้หนู
ให้หนูโอ้เก่งมาก เก่งมาก เก่งมาก